เอ๊ะ มีอะไรผิดปกติ แผ่นดินไหวแล้วเนี่ย เออใช่ น่าจะมีหยกน้ำแข็งสักชิ้นในโลกวันนี้ นี่คือเสียงของการเปิดอาจารย์ความลับเหรอ เอ้ย ฉันเกือบจะหลับไปในวันสำคัญเช่นนี้ได้ยังไงกัน ปวดหัวจัง เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ฉันทำลงไปเนี่ย และนี่คือ ความขับข้องใจของชูชิง จะโจมตีเป็นประจำ และยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ ความเจ็บปวดก็จะยิ่งมากขึ้น เมื่อการโจมตีเกิดขึ้น มันจะนำไปสู่การหมดสติ และการฆ่าอย่างป่าเถื่อน ดังนั้น เขาจึงผนึกพลัง 90% ของเขาไว้ในสิ่งนี้ นี่คือสมบัติของชูชิง ฉันจำได้ว่าในหนังสือเขาไม่เคยให้ใครแตะต้องสิ่งนี้เลยนี่นา แล้วทำไมชูชิงถึงยังแลกมันกับจิ้งจกของฉันอีกนะ เป็นไปได้ไหมว่าเขาต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อใส่ร้ายฉัน เพื่อที่เขาจะได้เอาตันเทียนของฉันออกมา ฮะ ไม่ ในขณะที่หยกน้ำแข็งอยู่ในโลก ฉันต้องใช้มันเพื่อทำเข็ม2ชุด เพื่อให้ชูชิงรับความแค้นและปกป้องตันเทียนของฉัน เซียวซิ่ง เตรียมม้า ฉันจะดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ ฮ่า ยังมีข้อดีมากในการเป็นเจ้าเมืองน้อย อย่างน้อยรูปลักษณ์ภายนอกก็งดงามสินะ หยุด ซูเย่ ข้าไม่รู้ว่ามันจะได้เจอเจ้า เจอกันอีกแล้วนะ ก็จบตอนที่16แล้วนะคะ ก็มาต่อตอนที่17กันต่อเลยนะคะ เพราะว่าเราดูแล้วเนื่องจากตอนที่16อ่ะมันสั้นมาก ก็เลยคิดว่าจะมาต่อตอนที่7ให้ทุกคนได้ฟังดีกว่า ทุกคนคะ ถ้าเราอ่านผิดตรงไหนคือสามารถคอมเมนต์บอกแอดกันได้นะ โอเคค่ะ ตอนที่7ซูเย่ เจอกันอีกแล้วนะ ทุกคนเสียงมาแล้วซูเย่ ฉันเป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลเฟิง สี่ตระกูลหลักในเมืองจักรพรรดิ เจ้าเมืองซวนเย่ เห็นเจ้า ไม่คู่ควรแม้กระทั่งเป็นรองเท้าของฉันด้วยซ้ำ ถ้าเจ้ารู้อะไรก็รีบบอกมา บางทีข้าอาจจะละเว้นโทษของเจ้าก็ได้ ในหนังสือตระกูลใหญ่ทั้งสี่ เป็นเพียงอาหารสัตว์สำหรับพระเอกเท่านั้น เฮ้ย ก็เป็นหมาตัวได้แค่ที่นี่แหละนะ ทำไมไม่ไปฆ่าฉันที่จวนเย่โดยตรง ทำไมต้องมาตะคอกใส่ฉันที่นี่ด้วย เจ้า ทหาร จัดการหนุ่มสาวและเหล่าปรมาจารย์ที่นี่ซะ อย่าปล่อยให้พวกเขา รบกวนฉันได้เด็ดขาดละ ครับ ไปนะไปนะ เฮ้ย ฮ่า เป็นปัญหาจริงๆเลย ว่าจะหา ปิงชู และออกไปในที่สุด อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อ่ะฉันจำได้ น้องสาว กำลังมองหาอะไรอยู่ ไม่แน่ว่าพี่สาวคนนี้ สามารถช่วยน้องสาว หามันได้นะ ก็จบตอนที่17นะทุกคน สูงมันสั้นปะอันนี้สูงมันสั้นเลยอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอตอนหน้านะ หรือไม่ก็วันนี้ถ้าแอดว่างเดี๋ยวแอดจะต่อตอนนี้ไปให้เลย เพราะว่าพี่เจนแกแบบแกไปแบบได้หลายตอนมากเลยอะโอเคทุกคนบ๊ายบาย